สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยวันนี้ก็อยู่ในแอป Tap coin นะวันนี้นะครับเราจะมาถอนลองดูนะครับหลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตมากๆแล้วทุกคนผมเกือบลบทิ้งแล้วนะ หลังจากนั้นผมก็จะมาเช็คอีกทีทุกคนเฮ้ยมันยังอยู่นี่หว่านะก็คลิปนี้นะครับจะมาถอนลองดูแล้วกันว่ายังสามารถถอนได้ไหมหลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปนี้มานานมากๆตอนนี้ทุกคนโอ้โห สังเกตดูนะผมมีคะแนนทิ้งไว้บอกไว้ก่อนนะผมเล่นประมาณสองปีที่แล้วนะทุกคนประมาณปีที่แล้วแหละประมาณสองปีที่แล้วนะเล่นนานมากๆสำหรับใครที่จะทำการเล่นตรงนี้เพื่อนๆต้องพิจารณาดูดีๆแล้วกันว่ามันคุ้มสำหรับเพื่อนๆหรือเปล่านะสังเกตดูนะผมมีคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่แล้วอ่ะทุกคน อยู่ที่สี่ล้านเก้าแสนกว่าเหรียญนะทุกคนสี่ล้านเก้าแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดเหรียญนะครับหรืออยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เหรียญนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูสำหรับการถอนของเรากันดีกว่านะมาดูการถอนของเรานะตรงนี้นะครับการใช้คะแนนการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ใช้คะแนนไม่เยอะด้วยนะใช้คะแนนไม่เยอะนะครับและการถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะครับสามารถถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้โดยตรงนะเมื่อก่อนนะครับสามารถถอนเข้าเกม อาร์ โอ วี ได้นะทุกคนเป็นน่าจะเป็นคูปองนะแล้วก็ Free Fire นะครับก็สามารถทำได้นะแต่ตอนนี้นะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับเรามีอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านกว่าเหรียญเลยทุกคนสี่ล้านเก้าแสนกว่าเหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูประวัติการถอนของผมกันบ้างนะไม่มีประวัติการถอนก็คือนะครับจะ rerun ทุกเจ็ดวันนะจะ rerun ทุกเจ็ดวันก็คือผมถอนไปวันที่ห้าแล้วแหละนะทุกคนผมถอนลองดูก่อนจะทำคลิปนะบอกไว้ก่อนนะครับผมถอนไปตั้งแต่วันที่ห้าแล้วนะ ก่อนที่จะทำคลิปนี้เพื่อจะทำการ เช็คลองดูนะว่ายังสามารถถอนได้ไหมแต่ก็ยังสามารถถอนได้ปกติอยู่นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet เดี๋ยวจะถอนท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวมาดูสำหรับใครที่จะทำการเล่นบอกไว้ก่อนการหาคะแนนนี่ไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะพี่ทำไมเหรียญพี่เยอะจังผมเล่นนานมากๆแล้วนะกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ก็ยังสามารถถอนได้ปกติอยู่เดี๋ยวจะมาเช็คอีกทีในวันนี้นะครับและวงล้อนำโชคนะครับสังเกตดูก็ยังสามารถสุ่มได้ปกติอยู่นะสามารถสุ่มได้ปกติกดคลิกเข้าไปการสุ่มของเรากดจับรางวัลฟรีนะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะทำได้ไหมทุกคนอ่านี่เห็นไหมก็จะทำการหมุนไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆนั่นเองนะ นี่เห็นไหมก็จะได้รับรางวัลสองเท่าได้ไหมทุกคนกดคลิกรับทันทีจะได้ไหมไม่ได้นะ ค่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆค่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆนะ คะแนนของเราก็จะได้มาแบบนี้นั่นเองนะครับมีตัวอื่นอีกไหมได้จากการเล่นเกมนะครับก็ได้เช่นกันมินิเกมนะครับก็มีนะมินิเกมแนะนำนะครับแนะนำตรงนี้ก็มีเช่นกัน เอ่อมีตัวไหนบ้างทุกคนมีตัวไหนบ้างนี่ถอนหนึ่งบาทถึง ทรูมันนี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอนได้ไหมทุกคนน่าจะเป็นสำหรับสมาชิกใหม่เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถถอนออกมาได้นะครับ เดี๋ยวมาดูสำหรับการหาคะแนนของเราเอาตัวไหนดีเอาตัวนี้ละกันเอาตัวนี้ละกัน สังเกตดูนะครับการเล่นสะสมคะแนนของเรานะดูโฆษณาขั้นระหว่างหน้าสิบรายการนะครับก็จะได้รับคะแนนมานั่นเองนะครับ ดูไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆจนถึงระดับที่ยี่สิบและสามารถแชร์ให้เพื่อนของคุณได้ด้วยนะครับถือว่าคุ้มมากๆถือว่าคุ้มมากๆนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับตัวที่เราจะทำการถอนเฮ้ยตัวนี้มีโค้ดอั่งเปาด้วยอ่ะทุกคนมีโค้ดอั่งเปาด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูโค้ดอั่งเปาไม่มีแล้วเมื่อก่อนผมทำคลิปโค้ดอั่งเปาอยู่นะแต่ตอนนี้ไม่มีโค้ดแล้วแหละนะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาดูสำหรับการถอนของเราการถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet ขั้นต่ำจะใช้คะแนนอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหกพันหกร้อย คะแนนจะได้รับอยู่ที่สองร้อยบาทตัวที่สองนะครับใช้คะแนนอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อย คะแนนได้รับอยู่ที่ห้าร้อยบาทแล้วก็สูงสุดสำหรับตรงนี้นะครับจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเลยนะใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น เหรียญโอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรเหรียญของเราพอนะเหรียญของเราพออ่ะมาดูสำหรับการถอนของเรากันดีกว่าว่าจะสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้ไหมแล้วก็มันจะคุ้มอยู่หรือเปล่านั่นเองมันจะคุ้มอยู่หรือเปล่านะทำการกดคลิกที่ทำการเลือกได้เลยผมจะทำการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะครับทำการกดถอนเงินนะครับกดคลิกถอนเงินได้เลยนะครับตรวจเช็คเบอร์ ทรูมันนี่ Wallet ของเพื่อนๆดูดีๆนะตรวจเช็คเบอร์ ทรูมันนี่ Wallet ไม่สามารถแก้ได้นะบอกไว้ก่อนไม่สามารถแก้ได้นะสำหรับใครที่จะแก้ก็คือจะต้องทำการแก้ก่อนที่เพื่อนๆจะทำการสมัครแอปนี้เท่านั้นสำหรับแอป Tap coin นั่นเองนะครับก็ทำการกดคลิกยืนยันนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพื่อนๆก็ทำการยืนยันตัวตนไปได้เลยนะทุกคนถูกต้องไหม ถูกต้องไหมเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งได้ไหม นำไปใช้ อ้าวทำไมไม่ได้เอาบันไดทั้งหมดเลย ไม่ได้อีกเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวทำไมผมยืนยันตัวตนไม่ได้เนี่ยอ่ากดคลิกถัดไปไม่ได้อีกอ่าค่อยๆยืนยันตัวตนนะ ได้ไหมครับ น่าจะได้แหละอ่านี่ตอนนี้นะครับผมได้ทำการยืนยันตัวตนแล้วนะครับจำนวนการกรอกก็บอกมาแล้วนะ ทรูมันนี่ Wallet ก็มีแล้วแล้วก็สำหรับ เบอร์ ทรูมันนี่ Wallet นะครับก็อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วทำการกดนำไปใช้นะครับทำการกดคลิกถอนนะครับอยู่ระหว่างการถอนนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันเงินจะเด้งเข้า ทรูมันนี่ Wallet ไหมนะ ทำการกดรับเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet อ่านี่ตอนนี้นะครับเงินของเราลดลงไปเป็นที่เรียบร้อยทำการกดคลิกถอนเงินนะครับมาดูสำหรับการถอนของเราอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะเดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตอีกทีและการอัปเดตอีกทีนะผมใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งวันในการถอนนะสำหรับคลิปที่แล้วที่ผมไม่ได้ทำคลิปไปนะผมถอนไปช่วงวันที่ห้าวันที่หกนั่นแหละนะทุกคนก็เข้าถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆสำหรับใครที่จะลองเล่นดูเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันว่าเงินเข้าจริงไหมคุ้มอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่จะทำการเล่นสงสัยเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองปั๊ม ไอ ดี ลองดูไม่รู้จะทำได้ไหมนะสำหรับกิจกรรมนะทุกคนที่เป็นถอนเงินหนึ่งบาทเข้า ทรูมันนี่ Wallet ฟรีก็น่าจะเป็นสำหรับใครที่สมัครใหม่ๆนะครับก็สามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้หนึ่งบาทนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันถ้าเงินเข้าเมื่อไหร่นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมอีกทีนั่นเองนะครับสำหรับใครที่จะทำการเล่นก็พิจารณาดูดีๆแล้วกันว่าคุ้มอยู่หรือเปล่าถ้าเพื่อนๆจะทำการเล่นนะทุกคนเพราะเกมนี้ก็เปิดมานานพอสมควรแล้วแหละนะเปิดมานานพอสมควรอยู่นะถ้าจะทำการ ถอนจริงๆอ่ะทุกคนก็ขั้นต่ำอยู่ที่สองร้อยบาทนะน่าจะอยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทก็เหรียญเยอะพอสมควรอยู่อยู่ที่ประมาณ สองแสนหกหมื่นหกพันหกร้อย เหรียญนั่นเองเยอะพอสมควรนะอาจจะใช้ระยะเวลานานมากๆที่จะทำการถอนนั่นเองประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจากช่อง Moto FOGAS นั่นเองคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ